ตา เห็นบ่ ตาตาเห็นไหมตัวเลข ผมเห็นตาจ้องเหมือนจะได้มีตัวเลขอ่ะ เห็นไหม
เห็นอยู่ครับ
เห็นตัวไหนครับ
หนึ่งหกสี่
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 ตาเห็นตรงไหนครับ ไหนตาเห็นตรงไหนครับ
นี่
ฮะ หนึ่งหกสี่เลยบ่ตา
นี่
หนึ่งหกสี่ ไหนตาเห็นตรงไหนตรงนี้เลยบ่ เดี๋ยวผมขออนุญาต นี่เลยบ่ตา ตรงนี้เลยตามอีก
เออ
ตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
แมน
นี่บ่
อืม
หนึ่งหกสี่เลย
หนึ่งหกสี่
โอ้ เดี๋ยวผมจ้องให้ดูก่อนนิดหนึ่งว่า คุณผู้ชมทางบ้านเขาจะเห็นนำบ่อุ้ยคือผมเห็นสองหนึ่งชัดแถวะ ตาเห็นอะไรตา เอาใครเห็นอะไรนะครับใครเห็นอะไรก็ไปซื้อเอาเด้อนี่เด้อแต่คุณตาเราเห็นหนึ่งหกสี่ หนึ่งหกสี่คุณตาเราเห็นหนึ่งหกสี่นะครับตัวใดเห็นตัวใดก็ไปซื้อเอาครับ เนี่ย
หนึ่งหกสี่
แคปหน้าจอไว้ก็แล้วกันนะครับสำหรับตรงนี้นะครับ สำหรับตัวนี้ แคปหน้าจอไว้นะครับ
เห็นหนึ่งหกสี่สัตว์
ครับ
ตาเห็นสัตว์เลยบ่หนึ่งหกสี่ครับ
ครับ นี่อยู่นี่ก็เห็นชัดเหรอ
ฮะ แน่บ่นี่เห็นเลย
อืมอืม
ไหนตาสีเบิ่งก่อนนะ
หนึ่งหกสี่
ไหนไหนตาชี้ดูสิ
หกสี่
ไหนตรงไหนตา อ๋อตรงนั้นเลยบ่ หนึ่งหกสี่เลย โอ้ ชัดเลยใช่ไหมครับตา
ยืนอยู่พี่หนึ่งหกสี่งาม
อยู่อยู่นี่ยังงามเลย
งามอืมหนึ่งหกสี่
โอ้โห เห็นชัดเลย ตาอยู่จักปีละตา
หกสิบห้า
หกสิบห้าหกสี่หกห้าโอ้ไกลๆกันเนาะ เดี๋ยวเรียกขึ้นตาไปหาสื่อขึ้นสื่อลงไงเด้อ หกกับเก้านี่ตัวเดียวกันนะครับหกกับเก้าอ่ะตัวเดียวกันเด้อ หนึ่งหกสี่นะครับสำหรับคุณตานะครับหนึ่งหกสี่แล้วก็อายุตาหกสิบห้าปี หกสิบห้าปี เดี๋ยว ชัดอีหลีบ่ตา
ครับ
ชัดเลย
ครับ
โอ้
ไอ้ยี่นี่ก็ชัดงามพร้อมนี่เลยนี่
โอ้งามแห้ง อ่าฮะ หนึ่งหกสี่ ตาตายังจ่องอยู่คือเก่าอยู่ตายังสงสัยอยู่ว่ามันหนึ่งหกสี่เลย
มองนี่ มองนี่
เออมองหันแหละที่ตาเห็นนั่นแหละ นั่นแหละถ่ายไปเบิ่งเบิ่ง
คนไทยเหรอคนนี้หน่อยคนไทย
ฮะ ไผ นั่นโอ้ตรงนั้นเลยบ่
เบิ่งมองใดมัน
โอ้หนึ่งหกสี่ นี่ตาละว่าเราเห็นหมองนี่สัตว์แห้งแล้วว่าพอได้เห็นตัวใดนี่ เดี๋ยวเขาไปให้เบิ่งอีกโทษโทษเด้อโทษเด้อนี่เลยบ่ตานี่นี่เลยเนาะ
เออนั่นแหละ
นี่เลยครับ ตาบอกว่าหนึ่งหกสี่นะครับหนึ่งหกสี่ คุณผู้ชมนะครับที่อยู่ทางบ้านนะครับ ว่าเห็นตัวไหนเห็นเลขตัวอะไรนะครับก็ลองไป อ่าไปซื้อเอาเลยเลยครับ เพราะว่าคุณตาเราเห็นหนึ่งหกสี่สัตว์แห้ง สัตว์แห้ง สัตว์แห้งหลาย นะครับ ชืบ
ถ่ายรูปเบิ่ง
ถ่ายเอาเขาไปถ่ายเอาเบิ่ง อืมถ่ายเบิ่งเลยครับถ่ายไปเก็บไว้เนี่ย
เดี๋ยวคุณไปที่นี่งาม นี่มีอัน
อย่าง
เลขบ่เลขหก หนึ่งหกสี่ของตานี่ผมว่า ยังพันอ่านมาตอนนี้ มันเหลือหลายอยู่บ่หนึ่งหกสี่ของตานี่ หกสี่เบิดแล้วเหลือแต่สี่หกสำหรับแผงนี่
ตาตา
หกสี่เบิดแล้ว
ตาต้องเอาหกหา
เหลือแต่สี่หก
หกสี่มีเด้อจ้าหกสี่มี
เออหกสี่ทั้งผุนมีนะครับ เด้อหกสี่ทางนู้นมีนะครับ หกสี่ยังเหลือทั้งผุนนะครับ ตายังสงสัยอยู่ ตายังสงสัยอยู่นะ
บ่บ่สงสัย
บ่สงสัยเลยยัง ชัดเลยตัวนี้
มันสัตว์มันงามเราก็
มันงามเลยก็เบิ่งเลยพิจารณาเบิ่ง
ทางนั้นแยกเบิ่ง
เออแยกเบิ่งข้างนั้นแยกเบิ่งข้างนี้ นะครับสำหรับคุณตานะครับ
งามงาม
มื้อนี้วันหยังฮื้อวันหยังฮื้อวันที่
นี่วันพุธ
วันพุธ วันพุธ
สิบสอง
วันที่สิบสองวันคู่อีก วันคู่ทั้งวันคู่ทั้งวันพระอีกเนาะแม่นบ่
พ่อใหญ่นี่เพิ่นอยู่
วันแม่ โอ้วันแม่
เพิ่น
อี
เพิ่นอยู่
วันแม่
อำเภอหนองพอกคุณนี่จังหวัดร้อยเอ็ดนี่
ฮะ
เพิ่นอยู่อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด
พออยู่อำเภอหนองพอกบ่ครับ
นี่บ้านผมตาลอำเภอหนองพอก
บ่อยู่ร้อยเอ็ดพุ่นบ่
ร้อยเอ็ด
เอ้าคือผมคิดว่าแต่อยู่แถวนี้บ่แม่นติ
นี่หุ่นตะมาฮอด
โอ้เพิ่งจะมาฮอด
หุ่นตะมาฮอด
โอ้ยได้โชคกับคุณตาแล้วแหละว่าเท่านี้ มาจากมาจากร้อยเอ็ด สงสัยได้โชคกับคุณตาแล้วนี่ อยู่ทางอำเภอหนองพอกพุ่นเนาะ
บ่บ่ฮอด ตาลเพิ่น
อ๋อ ผมคิดว่าแต่คุณตาอยู่แถวนี้ครับ
หุ่นตะมาเนี่ย
ตัวใดก็บอกกันแน่แต่ว่าคุณตาเพิ่นว่าเห็นสัตว์แห้งบ่หนึ่งเดี๋ยวผม จุดแล้วเดี๋ยวผมสิบอกหม่องครับ
คือกับยีตกอุดทองอยู่ไปอุดทองน่ะกระบาลกระเจาะก็ได้ห้าสิบไร่เนาะ ไม่ไม่ไม่
อ๋อ ตามาจากร้อยเอ็ดมาจากหนองพอกว่ะตา
แม่น
หนองพอกร้อยเอ็ดอ๋อ
โอ้ยยังงามงามแฮงงาม
แหงงามแห้งบ่ตา
ไป
ตามองนี่เนาะตาเนาะ
ครับ
หนึ่งหกสี่ตาเห็นนะครับหนึ่งหกสี่
สี่ได้
แต่ว่าผู้ใดเห็นตัวใดเนาะนี่เนาะนี่
งาม
นี่ครับ ตาบอกว่างามแห้งเห็นงามแห้งหนึ่งหกสี่ นี่ นี่เนาะตาเนาะหนึ่งหกสี่
ก็ว่าของที่กันได้
ฝังนี่
สี่
ฮะ ยังก่อตา
หนึ่งหกสี่
หนึ่งหกสี่
แม่นเนี่ย
สัตว์แห้ง ตาว่าเห็นสัตว์แห้งหนึ่งหกสี่งามแห้งว่ะตา เออ
หนึ่งหกสี่
แล้วมันไปตรงไหนใครจับไปตรงไหนที่นี่ก็มองมา ใครจับไปตรงไหน
แล้วแต่ดวงเนาะ
ไปก้อนกลับบ้านก้อนว่าอาเดน
มาชัดเลย
เอาโทรศัพท์มาถ่ายดูสิ ใช่บอก ถ่าย ตาเห็น มา ถ่ายเบิ่งเลย เพราะว่าเขาคือกันได้
สี่
ฮะ ยังก่อตา
หนึ่งหกสี่
หนึ่งหกสี่
แม่นเนี่ย
สัตว์แห้ง ตาว่าเห็นสัตว์แห้งหนึ่งหกสี่งามแห้งว่ะตา เออ ตายังสงสัยอยู่ ตายังสงสัยอยู่นะ
บ่บ่สงสัย
บ่สงสัยเลยยัง ชัดเลยตัวนี้
มันสัตว์มันงามหรอก
มันงามเลยก็เบิ่งเลยพิจารณาเบิ่ง
ทางนั้นแยกเบิ่ง
เออแยกเบิ่งข้างนั้นแยกเบิ่งข้างนี้ นะครับสำหรับคุณตานะครับ
งามงาม
มื้อนี้วันหยังฮึวันหยังฮึวันที่
วันพุธ
วันพุธ วันพุธ
สิบสอง
วันที่สิบสองวันคู่อีก วันคู่ทั้งวันคู่ทั้งวันพระอีกเนาะแม่นบ่
พ่อใหญ่นี่เพิ่นอยู่
วันแม่ โอ้วันแม่
เพิ่น
อี
เพิ่นอยู่
วันแม่
อำเภอหนองพอกคุณนี่จังหวัดร้อยเอ็ดเด้
ฮะ
เพิ่นอยู่อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด
พออยู่อำเภอหนองพอกบ่ครับ
นี่บ้านภูมิตาลอำเภอหนองพอก
บ่อยู่ร้อยเอ็ดพุ่นบ่
ร้อยเอ็ด
เอ้าคือผมคิดว่าแต่อยู่แถวนี้บ่แม่นติ
นี่เพิ่นตะมาฮอด
โอ้เพิ่งจะมาฮอด
เพิ่นตะมาฮอด
โอ้ยได้โชคกับคุณตาแล้วแหละว่าเท่านี้ มาจากมาจากร้อยเอ็ด สงสัยได้โชคกับคุณตาแล้วนี่ อยู่ทางอำเภอหนองพอกพุ่นเนาะ
บ่บ่ฮอด นั่นตาลเพิ่น
อ๋อ ผมคิดว่าแต่คุณตาอยู่แถวนี้ครับ
อืมเพิ่นตะมาน่ะ
คุณผู้ชมนะครับไปดู คุณตานะครับที่เสียงเซียมซีได้ตัวไหนครับ ได้สิบเจ็ด
ยี่สิบเอ็ด
ให้เบิ้งให้ผมเบิ้งน้ำก่อนเนี่ย
สองหนึ่งสอง
ให้เบิ้ง อ๋อนี่สองหนึ่งนะครับสองหนึ่ง สองหนึ่ง นะครับสำหรับคุณตานะครับที่ เสี่ยงเซียมซีได้เลขยี่สิบเอ็ดนะครับคือสองหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันพระนะครับเป็นวันพระ แล้วก็สงสัยคืนนี้ต้องมีผู้คน มาเยอะแน่นอนเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะ มาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคืนนี้นะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ผมก็จะยุตินะครับ นี่นะครับสำหรับคุณตานะครับที่มาจากร้อยเอ็ดนะครับได้เลข หนึ่งหกสี่นะครับหนึ่งหกสี่นะครับบอกว่าชัดมากนะครับสำหรับเลขตัวนี้นะครับคุณตาที่มาจากร้อยเอ็ดนะครับลองเอาไปเสี่ยงดูกันแล้วกันนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับผมหนึ่งหกสี่นะครับ